สวัสดีครับวันนี้เฮียฉายพาส่องมาเที่ยวบ้าน บ้านน้องคนรู้จักกันครับ เขาเลี้ยงไก่กันเลยมาเที่ยวดูไก่ แต่บ้านเขาทำไส้กรอกขายนะครับไส้กรอก ทำไส้กรอกขายเขาเรียกแล้วเขาเรียกไส้กรอกอะไรครับเนี่ย
ไส้กรอกอีสานครับ
ไส้กรอกอีสานเป็น เป็นเม็ดอย่างนี้เขาเรียกไส้กรอกอะไร เป็นก้อนๆ
ก็อันไหนไส้กรอกอีสาน
อ๋อไส้กรอกอีสานครับ น้องไอ้จ๊อกนะครับแต่ก็รู้จักกับพ่อเขาครับแล้วนี่มาถึงรุ่นลูก มา ดู มาทำทำไส้กรอกหลายสิบปีแล้วครับรู้จักพ่อเขาเลี้ยงไก่ด้วยกันครับแต่ก่อนเลี้ยงไก่ชนไก่ด้วยกัน จนมาทำมาหากินอยู่แถว วังน้อยครับตอนนี้มาอยู่ หนองลงสระบุรีใกล้ๆกันเขตติดต่อ จนร่ำรวยครับมา มาซื้อที่อยู่สามสี่ไร่ นะครับสร้างบ้านทำไส้กรอกขายอย่างเดียวอันนี้เจ้าทำส่งหรือทำอะไรครับ
ขายอย่างเดียวครับ
อ๋อทำทำขายใช่ไหม
ครับ
อืมไส้กรอกอีสานหมูใช่ไหมครับ
หมูครับ
หมูนะครับดูน้องเจ้าเขา นี่นะครับมีการทำของ นะครับ สะอาดปลอดภัยนะครับถ้าใครสนใจก็มาซื้อ ที่บ้านเลยครับ ติดต่อทางผมก็ได้นี่นี่นี่วิธีทำ ยอดมากครับ เห็นตั้งแต่สมัยพ่อเขาทำอย่างนี้ครับผมก็เคยดู อืม ยอดมากครับ วันละกี่โลครับน้องจัง
ทำวันละหกหกโลครับ
หกกิโล
ข้าวหกโลเลย
โอ
อย่างอื่น
้ กี่กี่รถครับกี่ที่ ไปขายนี้
ที่นี่มีสามครับ
สามใช่ไหม โอ้สุดยอดมาก ขั้นตอนวิธีทำครับสุดยอดมากครับ แล้วเรา น้องจ๊อกเราเราจะทำให้เปรี้ยวทำไงครับ
ปิดไว้คืนหนึ่ง
อ๋อ ครับครับไอ้พวกที่ไม่เปรี้ยวนั่นคือก็เอาไปขายได้เลย
ใช่ครับ
ครับเพราะว่าพี่ส่วนมากพี่ไปสั่งตามร้าน เอาเปรี้ยวนะ <laughs> ประมาณนี้เอากินเปรี้ยว โอ้นี่นะครับ เป็นธุรกิจครอบครัวนะครับนี่ ทำมาแต่
เอ้ยก่อสร้างอะไรอ่ะ
รุ่นรุ่นพ่อสู่รุ่นลูกสาวใส่
เสาไส้เหรอ เอาเฮ้ยไข่มันมันก็คดๆไงวะเดี๋ยว พี่ไปถึงนู่นเลยป่ะ
สุดเลยครับ
โอ้ยมันใช้เครื่องอัตโนมัตินี่หว่าอย่างเงี้ย
อัตโนมัติครับง่ายครับ
เออเข้าท่าเข้าท่า
<laughs>
ไอ้มีปลาด้วยเนี่ย
พอเสร็จแล้วก็ไปมัดใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
นี่นี่ขอนี้เดี๋ยวโดนกันตอกไส้แตก
มัดนี่มันจะประมาณมัดนี่เราก็ประมาณเอาใช่ไหม
ใช่ครับกะ
กะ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 โอ้สุดยอดครับ นี่ครับเครื่องยัดเครื่องยัดไส้กรอกครับเขาเรียก
อัตโนมัตินี่หว่า
ครับ <laughs>
ตัวนู้นเนี่ยไอ้ที่มันอยู่นู่นอ่ะไอ้ตัวนี้อยู่นี่แล้ว
หกโลนี่ได้ประมาณกี่พันลูกครับ
เฮ้ยอยู่เฉยๆอ่ะเฮ้ยตัวนั้นไหนวะ
หกพันห้าหกพัน
โอ้ครับประมาณห้าหกพันนะครับ เต็มก็จริงๆก็ได้เยอะจริงครับ ใจเย็นนะหนู เออเป็น
อ่า
จะขายก็ใส่รถอย่างนี้นะครับใส่รถ ใครสนใจก็ ติดต่อได้ที่บ้านหรือ ติดต่อทางผมได้นะครับ ใส้กรอกอีสานครับ กับ น้องจ๊อบครับ วันนี้ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับน้องจ๊อบ ขอบคุณครับ